ได้ครับได้ครับ
ไม่แต่ผมอยากได้คันนั้นอ่ะ
ไม่ผมจะเอาแม่งก่อนเลยไม่เอาไอ้สูตรน้ำเงินด้านข้างเลยเอ้ยหยอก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 
กติกา
ไอ้พวกท้ายแถว ไอ้พวกโง่ท้ายแถวไอ้พวกโง่ท้ายแถวเอามันเร็วลุมเลย ลุมมันซัดกันดีกว่า อย่าตามไอ้พวกโง่ท้ายแถวไอ้พวกโง่ท้ายแถว ก่อนจะไปชมคลิปนะครับสำหรับใครที่หารหัส ID Free Fire หรือว่า ROV นะครับแอดตานะครับคนนี้นะครับก็จะมีทั้ง ROV แล้วก็ Free Fire แล้วก็ Point Blank นะครับรับกลางเกมนะครับเครดิตซื้อขายมีนะครับก็ถ้าใครอยากซื้อขายปลอดภัยก็แอดตาคนนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description นะครับก็ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อนะครับได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนครับทุกคน โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมโดนออฟก็อตใน GTA นะครับ
ยังฟิวจะมาโยโย่
GTA เซิร์ฟ เอ้ยอันนี้เซิร์ฟอะไรวะอันนี้เซิร์ฟอะไรวะ
จะก๋วยเตี๋ยวเป็ดเปล่าพี่
เอ้ยไม่กูถาม
ตำโดนเซิร์ฟตำโดน
ซัมดนไม่ใช่ครับอันนี้เซิร์ฟอะไรเอาดีๆกูไม่รู้ชื่อเซิร์ฟ ก็
The Boss Baby
บอสเบบี้
วันนี้อยู่ในเซิร์ฟ The Boss Baby นะครับก็ไอ้เหี้ยแก๊งฮิปฮอปนะครับตอนเกิดมานะครับทุกคนจะเกิดตรงนี้นะครับเกิดตรงนี้นะครับ
ไอ้เหี้ยโดนบิดว่ะ
บิด
แล้วก็เฮ้ยทำไมไอ้เหี้ยนี่มีปีกอ่ะ
ไป ทำไมอ่ะเป็นโปร
โอ้โหเจริญเด้อนะครับก็
รับของเนี่ย
เดี๋ยวนะครับ
ทำไมกูทำคนเดียวอ่ะ
รับของไหม
โอเคครับก็ตอนเกิดมานะครับทุกคนจะเกิดตรงนี้นะครับก็สร้างตัวเสร็จแล้วเนี่ยก็ตรงมานะครับแล้วก็มารับของตรงนี้นะครับวัยรุ่นนี่กดตัว G รับของเลยนะครับ
มากับกูมา ไม่หมายถึงกูจะไปเปลี่ยนชุดอะ
นะครับเราก็จะได้กาชารถเริ่มต้นมานะครับเราก็ลองเปิดดูนะครับ โอ้ของขวัญเริ่มต้นนะครับ แล้วก็จะได้ของมาเต็มเลยนะครับ แล้วสุ่มกาชาแฟชั่นกันทุกคน ไอ้เหี้ยกูต้องได้มังกรแล้วแหละนะครับกูอยากได้มากนะครับไอ้มังกรที่มันสะพายหลังนะทุกคน เฮ้ยกูได้สเก็ตบอร์ดมาว่ะมันเอาไว้ทำอะไรวะวัยรุ่น
เอาไว้ขับไง
เอาไว้นี่เอาไว้นอนอ่ะหนุนหัว
อ๋อ โอ้โหเจริญเด้อนะครับ
เอาไว้นอนแล้วขับไปอ่ะ
เดี๋ยวกูสุ่มรถแป๊บนึงวัยรุ่น
ปั๊บผมได้รถแล้ว
เอ้ยเหี้ยมีรถแล้วมีตังค์มีอะไรกูไม่อยากได้ตังค์ไม่อยากได้นี่กูอยากได้รถครับเฮ้ย อ๋อนี่
มีแต่หนี้แต่สินอ่ะมีแต่หนี้แต่สินอ่ะ
โคตรสวยอ่ะ มีแต่นี่มีแต่สิน อันนี้กาชารถผู้เล่นใหม่
ผมได้เงิน 50,000ว่ะพี่
สมน้ำหน้ามึงอ่ะไม่ยอมดวงไม่ยอมดีอ่ะไม่ยอมเติมดวงชะตา
ใช่
เลยแล้วพี่
เฮ้ย
ครับจริงจริงจริงถ้าเป็นแนวฮิปฮอปมันจะได้ของดี
นะครับอันนี้ก็ได้อันนึงนะครับอันนี้ ใช่ครับต้องส่งแนวฮิปฮอปเท่านั้นครับ
นี่อะไรครับอันนี้จะไปนอน
เอ้ยได้ของกำนันคืออะไรวะกำนันคืออะไรวะ
ใช่พี่ผมก็ได้ของกำนันคือ
เฮ้ยได้นกแก้ว
ได้ของกำนันอีกแล้ว
กูได้สบู่นกแก้วเฮีย
เออแจ่มครับแต่ผมได้มาฝรั่งอ่ะนกแก้ว
อาบน้ำแล้วพี่
เอ้ยกูได้กำนันอีกแล้วเนี่ยเฮียมันเอาไว้ทำเฮียอะไรวะ <coughs> โอเคนะครับวัยรุ่นก็นี่นะครับเวลาแบบเกิดมาถ้าทุกคนแบบสุ่มไม่ได้รถเลยนะครับถ้าดวงแบบแย่จัดๆนะครับตรงนี้นะครับมีรถบริการนะครับเป็นจักรยานนะครับ
นี่ใครวะ
ในโต
อ่ะนะครับเดี๋ยวผมจะสอนเบิกรถนะครับโอ้ยเฮียมันก็เบิกเป็นอยู่แล้วแหละนะครับ เดี๋ยวรอนะครับมีกิจกรรมล่าหัวนายกนะครับเดี๋ยวพาไปดูร้านรถก่อนละกันนะครับระหว่างรอเอาแล้วกูเบิกรถตรงไหนเนี่ยวัยรุ่น อ๋อเบิกรถตรงนู้นนะครับ นี่ครับออดี้อุ้ยยังสวยเลยกูเปิดกาชาได้ครับออดี้ครับ
ก็ได้ออดี้
อะไรอ่ะ
เขาเปิดกาชาได้ออดี้อะทำไมตัวเองเป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ยคุณไม่ให้ผมขึ้นได้ไงอ่ะ
ไม่ให้อ่ะทำไมอ่ะ
ขึ้นด้วยขึ้นด้วย
ไปเดี๋ยวพาไปดูร้านรถกันเลยวัยรุ่น
ไปด้วยไปด้วย
นะเฮ้ยมีคนมีออดี้แบบผมด้วยรถซ้ำ
รถที่อะไรเขียน no one ด้วยพี่ข้าง
เขาก็โดนออฟก๊อตมัน no one ครับเขาก็เลยแบบเขียน no one ให้
แต่คันนี้ก็มาจากบ้านเกิดผมนะ ยุโรป
เจริญเลยร้องบ้านเกิดอยู่ยุโรป
ใช่ครับบ้านเกิด
ดูจากสไตล์การแต่งตัวครับ
ก็เราฮิปฮอปครับฮิปฮอปสไตล์ครับวันนี้
ผมก็ฮิปฮอป
แล้วเสื้อม่วงครับ
แต่เสื้อม่วง
เสื้อม่วงน่าจะไม่ฮิปนะครับ
ฮิปโป
ฮิ
ฮิป
โอ้โหไอ้เหี้ยรถโคตรแพงนะครับคันนี้100,000นะครับ
รถเป็นล้านเลยอ่ะ
แม่งแพงจริงเหี้ยรถแม่งแพงด้วยนะครับ นี่ R32 500,000ไอ้เหี้ย คันนี้เท่าไหร่วะไอ้เหี้ย300,000เลยนะครับ
เฮียบารมีกูคงไม่ได้จับจองอ่ะ
เออ เฮ้ย Honda FFK 8นี่น่าสนว่ะ
เอ้ยมีนี่ด้วยมีมิตซูบิชิ
มีบีนเต็มตัวเลย
เฮ้ยมีรถไอ้เนี่ยอะไรวะเนี่ยที่มันประตูเยอะๆอ่ะ
ฮะลิมูซีนครับ
เออลิมูซีนอ่ะ ก็สภาพมึงอ่ะไม่น่าได้ขับหรอกไอ้เดวิดไอ้เด็กโง่
เข้ามา
นะครับ
พี่ไปก่อนเลยเดี๋ยวตอมมาเข้ามา
จองรถได้อ่ะให้เลยเอาว่า
เรียนติดเราเปิดกูจะตีเล็กนาย
เอ้ยของกูคันนี้เว้ยของกูคันนี้เว้ย
บอกตัวกูจะเล็กปลาน
ายกได้ผมไหมครับ
ผมมาส่งปอบมันเต็กมา
เนี่ยผมแชร์ไปแล้วครับ
อย่าเพิ่งขับรถเล่นนะครับแป๊บนึงขอกิจกรรมนี้ก่อนนะครับ
โอเค
ระวังน้ำมันหมดนะใครขับรถเล่นระวังน้ำมันหมดนะ
ไม่กลัวครับไม่กลัวครับหยอกครับหยอกครับ
เดี๋ยวกลัวแม่งจริง
เออใครเอาแม่งจริงไว้เฮียเดี๋ยวกูแม่งแน่เดี๋ยวกูแม่งแน่
อยู่ไหน
ไอ้โดนปอกไม้ไหมอ่ะ
ไปด้วยสุดหล่อไปด้วย
เฮ้ยเขาให้รถคนละคันไม่ใช่เหรอสลอ
คนละคัน
ไม่
นั่งสองคนมันช้านะ
มันยังไม่เริ่มสุดหล่อมันยังไม่เริ่มเดี๋ยวกูถ่วงให้เดี๋ยวกูถ่วงให้
เออสภาพถ่วงนะ
ไหวหรือเปล่าเนี่ยไหวแล้วไหวหรือเปล่าเนี่ย
เออ
ได้ใคร พี่บอสได้ใครนี่พี่
เฮ้ยฮิปฮอปแก๊งฮิปฮอปมาฝั่งนี้แก๊งฮิปฮอปมาฝั่งนี้
เออ
ไอ้เหี้ย
แก๊งพูไลท์มาทางนี้
biker เฉยอะ
เย้วันนี้ฮิปฮอปมาเป็น biker เว้ย
หนุ่มเป็นหนุ่มฮาร์เลย์ครับ
ไอพีทกูอยู่นี่กูมีมังกรเนี่ยมึงอยู่ไหน
เออใครมันไม่ยอมขึ้นรถดี
ใช่ใครมันโชว์มังกรอ่ะ
ใครยังไม่มีรถบ้างครับ
ผมเองครับ
ไม่แต่ของผมก็มีนะมังกรอ่ะจะอยู่ในกางเกง
เฮ้ย
ตัวเล็กๆครับ
มังกรจิ๋วอะนะ
ตัวเล็กๆอะนะ
ใช่
ไอพีทมานี่ไอพีทมานี่
แบบ หัวร้อนๆไม่อยากใส่หมวกกันน็อกอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันแบบ
พี่ใส่ลายมังกรอ่ะพีทมาดิ
เดี๋ยวว่าไม่จริง
เออมังกร
เอ้ยถ้าเราอยากถอดหมวกกันน็อกต้องทำไงวะวัยรุ่น
เออ
ลงรถขึ้นใหม่
หยุดเดี๋ยวนี้ครับ
ต้องหน้าตาดีครับ
ไอพี่อยู่ไหนเนี่ย
กติกานะครับ
ฟังกติกา
เจ๊ที่พร้อมพร้อมแล้วพร้อมแล้ววัยรุ่นจัดเลยจัดเลย
เอาแล้วไล่ใครอ่ะ
ไหนอะไล่หน้าไหนอะ
ฮัลโหลจอดอยู่ที่ด้วยครับ
โอเคทุกคนฟังกติกาฟังกติกา
ฟังแล้ววัยรุ่นฟังแล้ว
โอเคครับกติกาอยู่ว่าต้องไล่มิสเตอร์บอสนะครับต้องไล่คนนี้นะครับเสื้อสี
อ๋อไอชมพูเหรอ
โดยเขาก็จะมีรถหนึ่งคันเหมือนกันเป็นรถคันเดียวกันนะครับ
อ๋อ
จะมีบริการคือผมเอง
เออเอากาดก่อนแม่งเลยเอากาดก่อนแม่งเลย
แล้ว
นายกจูนนะครับนายกจูนเขาเต้าหู้แปดริ้วนะ
นี่นะครับ
เฮ้ยของเขาโมเครื่องมาหรือเปล่าอ่ะของเขาอ่ะโมเครื่องมาหรือเปล่าอ่ะ
ไม่โม
โมเครื่องมาหรือเปล่าโมเครื่องมาหรือเปล่า
พูดโอเคโอเค
เฮ้ยของเขาสีเท่กว่านะน่ะ
ผมอยากได้อะผมอยากได้อะผมอยากได้คันนั้น
นายกเป็นกลางนะครับนายกจะไม่โมนะครับ
ได้ครับได้ครับ
แต่ผมอยากได้คันนั้นอ่ะ
ไม่ผมจะเอาแม่งก่อนเลยไม่เอาไอ้สูตรน้ำเงินด้านข้างเลยเอ้ยหยอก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 
กติกาต่อไปนะครับก็คือ
เอาไปเอากูเลยได้มะ
มันจะมี
ใจเย็นวัยรุ่น
เอากูเลยมั้ยล่ะเสียงเหมือนเฮียจัสตินเลยเสียงเหมือนจัสตินเลยเฮีย
ก็จะมี taser ในการป้องกันตัวนะครับ
เฮ้ยพูดไปเล่นนะ
มิสเตอร์บอสจะมี taser ในการป้องกันตัวนะครับทุกคนจะ
แล้ว พวกผม
หมัดเปล่า
ไม่พวกผมไม่ใช่ M16 เหรอ
บ้องเลยมั้ยล่ะ RPG เลย
โอเคนะครับก็พวกคุณจะใช้ได้แค่หมัดเปล่านะครับในการต่อสู้ก็คือเมื่อนายกเนี่ยโดนพวกคุณเตะลงรถแล้วพวกคุณก็ต้องลงมาอุ้มแล้วรีบพาไปส่งถึงที่กาลาดบนนะครับบนสุดเลยโอเคป่ะ
นี่อะไรจ่ายไม่ทันจะทำอะไรเลยตายละ
เดี๋ยวก่อนให้ใช้หมัดเปล่าอย่างเดียวใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ฟอร์ด
ห้ามใช้อาวุธนะ
พี่ฟอร์ดบ้างไม่ต้องนายกไม่ไป
ใช่ต้อง
ใครใช้อาวุธอะทำไงขับเลยเปล่าขับเลยเปล่า
เดี๋ยวผมดู
ใครใช้อาวุธอ่ะ
มีคน
พี่ฟอร์ดบอกเขาเงียบก่อนได้ไหม กิจกรรมมันต้องอันนี้ต้องนายกตายไม่งั้นมัน
ใช่นายกตายไงใช่ใช่เพราะว่าถ้าเกิดนายกไม่ตายก็หนีได้
ผมร่วงไปแล้วครับ
ใช่ใช่ใช่
มีคนตาย
นายกต้องตายนะต้องต่อยนายกให้ตายนะถึงจะอุ้มได้แล้วก็แย่งคุณก็แย่งกันต่อคุณก็แย่งกันต่อโอเคป่ะครับ
ไอ้แก๊ง
อุ้มนายกนะ F6 นะอย่าลืม
กด F
น้องผมร่วงเนี่ยไม่ชุบเลยเหรอ
เอามันเอ๋อนะมันเอ๋อนะ
โทษ
มัน
ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยอุ้มเหมือนใคร
เออมันมีไม้เบสนะมันเอ๋อนะ
เฮ้ยอย่าเล่นอาวุธนะถ้าเกิดเห็นผมกดจากไอ้นี่
เอออะไรอะไรจะเอาเลยเวลาเอ้ยให้น้องช่วยกูด้วยน้อง
เอาเวลาไม่เอาแล้วอย่าเอามึงอ่ะ
เออมึงก็มาดิแล้วรอยเหี้ยอะไรอ่ะ
ก็มาดิก็มาดิ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วเฮ้ยควยไปเลยควยไปเลย
อย่าพูดเล่นนะครับผมเอาจริง
ปืนรอเขายิงปืน
เอาจริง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 
ไม่แต่การ
แถวว่าลงไป
ห้ามใช้อาวุธนะปืนเริ่มนะ
สึกอะไรครับ
พวกกูฮิปฮอปเว้ยพวกกูฮิปฮอปเว้ยเอ้ยไปดิเหี้ยเอาแม่งดิเหี้ยเอาดิเฮ้ยโอ้โหเหี้ยแก๊ง biker อ่ะเออมันจะถีบกูมันจะถีบกูมันจะถีบกูกลัวถอยก่อนเลยมันจะถีบกูละเหี้ยเดี๋ยวกูถอยก่อนเลยอ่ะเอามาเลยเอามาเลยโอ้ยเหี้ยไม่อย่างกับแมลงวันเลยปั๊บ ไอ้พวกท้ายแถว ไอ้พวกโง่ท้ายแถวไอ้พวกโง่ท้ายแถวเออเอามันเร็วเออลุมเลยเออลุมมันซัดกันดีกว่า เอ้ยอย่าตามไอ้พวกโง่ท้ายแถวไอ้พวกโง่ท้ายแถวไปเชื่อแล้วเขาไปทางไหนกันนะ เฮ้ยเขาไปทางไหนกันอ่ะเฮ้ยฮิปฮอปเฮ้ยแก๊งกูอยู่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้ดำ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 เพื่อนมึงโดนอ่ะ เพื่อนมึงโดนไอ้ควาย ไอ้เหี้ยไอ้ดำโดนกูถีบไปสองที เออ กูไม่เอาแล้วนายกบอกคนไอ้สัตว์ เหี้ยเดี๋ยวก่อน นี่ไงล่วงไอ้สัตว์นั่นล่วงเลยไอ้เหี้ยนั่นกระเด็นเลยสัตว์ โอ้ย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 สภาพโอ้ยสภาพ เฮ้ยเหี้ยไม่โดนโอ้โห ไอ้เหี้ยซัดแม่งเลย
เลือดจัง
โง่ตายปะ
พี่คนมาหลังห้ามเล่นใช่ปะ
เออเหี้ยแม่งตายหมดแล้วว่ะ
รถช้าจังครับ
น้องเอามันที่น้อง
พี่ในโตหนูเอามันไม่ได้
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ขับรถยนต์เอาไม่ได้
ควาย <laughs> ตายไม่ได้เหี้ย
แต่หนูช่วยไปต่อยได้
แล้วไม่ลงอ่ะเป็นควายอะไรอ่ะ ผมรีบครับวัยรุ่นขอโทษครับ โอ้ยเชี่ยนี่เจ้ากูเด้อสภาพเด้อ ล่วงไอ้สัตว์มาดิ มาดิกระจอกโอ้ยไอ้เหี้ยกูตีลังกาเลยไอ้เหี้ยบอสแม่งตายเลย นะครับ ผมจะเหมือนจะเฮ้ยเจอคนเฮ้ยกำลังซัดเลยเหี้ย ยังไม่โดนกูตีไม่โดนเฮ้ยไอ้ดำน้องกูดีกว่าไอ้เหี้ย ไอ้ดำมามันดำดำมามันไอ้ดำมามันดำมามันดำมามัน
กระจอกไอ้กระจอก
โอ้โหตายเลยไอ้ดำไอ้นายกมันอยู่ไหนเนี่ย
ตามมา
เฮ้ยเพื่อนมันมาปะน่ะเพื่อนมันมาปะน่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ย มันชนขอบสะพาน กูหาว่ะไอ้เหี้ยจะสะพานชนขอบสะพานนะ นี่ไงเหี้ยล่วง มันจะถีบรถกู โอ้ยไอ้เหี้ยมันถีบแล้วกูโดนด้วย เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยมึงเอากับกูเหรอมึงเอากับกูเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวสวยสวยดำไอ้เหี้ยดำมึงถีบกูดำดำเฮ้ยมันตายดำมันตาย <laughs> ไปเว้ย ไอ้เหี้ยดำถีบตายเลยสัตว์ กูด่า เหี้ยไม่รอดแล้วเออเออแล้วใครโง่อะเอาไอ้ดำโง่นะครับ เฮีย ไหนเขาบอกไปกระดาษบนอะไรวะ ไอ้ยังให้กูซัดใครเนี่ยไอ้เหี้ย
มันเพิ่มได้ก็หมอได้ด้วยเหรอ
ไปกูไปกูกูขอกูเอง
หมอไม่ได้ด่าครับไม่เป็นไร
เฮ้ยโทษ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 ไอ้เหี้ย กูซัดเพื่อนกันจุยพูดดิเฮ้ยไอ้กูก่อแตกโชว์กูก่อแตกโชว์กูก่อแตกโชว์เอง กูก่อแตกโชว์กูก่อแตกโชว์
โอ้ย
เอ้ยแก๊งไหนแก๊งไหนเจอแก๊งฮิปฮอปกู
รับ
เอามันเอามัน
ในตัวมันโน
เอาไปเดี๋ยวคุณล้น
ในตัวมันโนก็อตโนวันแล้ว
เอามันเอามันเอามันน้องมันเลย
เฮ้ย
กูเอง
หัวแบนเว้ย
กูเอง
หัวแบน
กูเองกูเอง
เฮ้ยลิงคิงคองลิงคิงคอง
เอ้ยมึงซักกูทำเชี่ยอะไรอ่ะโอ้โหซักกันเอง เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยดิเฮ้ยไอ้ลุน เฮ้ยทำไมมันตายแล้วเกิดโอ้โหกูตายเจริญนะครับ แล้วหมอแม่งมาเข้าอะไรตอนนี้เว้ย
นานเกิดนะ
ของครับ
อ่ะโอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นกาชารถ donate นะครับทุกคน นะครับกาชารถแบบนี้นะครับถ้าจะแบบเอาเป็นรถเลยนะครับก็อยู่ที่400กว่าบาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือน tier 5นะครับคือระดับความหายากอันที่5นะครับ อันนี้ก็จะระดับความหายากแบบที่4นะครับเดี๋ยวผมจะลองขับให้ดูคันนี้ก่อนนะครับขับสักรอบนึงนะครับเฮ้ยแล้วใครเขาหนีตำรวจนะเขาเป็นบ้าอะไรกันนะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับรถ donate นะครับ top speed โอ้โหบอกเลยแรงนะครับ ประเทศนี้ก็ลื่นนะครับทุกคนนะครับ นี่นะครับ เหี้ยโอ้แรงแรงแรงนะครับ เอ้า วนรอบเดียวรถกูหายเลย นะครับโอ้ยกูยังไม่ได้รีวิว R34 เลยนะครับมีแต่ R35 นะครับ เฮ้ยแล้วมันขับหนีตำรวจอะไรเป็นบ้าอะไรน่ะ ครับ โอเคแล้วผม test top speed ให้ดูแล้วกันนะครับ วัยรุ่นแข่งเปล่าวัยรุ่น
ที่ไหน
แข่งเปล่าแข่งเปล่า
มาร์คที่ไหนอะเอาที่ไหนอะ
เอาที่ไหนเลยเหรอ เอาไปไหนดีอะ
สอนอทะเลไหม
เฮ้ย ได้นะแข่งจากตรงนี้เลยนะ
ใช่
เฮ้ยเอาหนึ่งไม่ได้ผม mark ก่อน ใครถึงก่อนนะใช้เส้นทางไหนก็ได้นะ
โอเค
จัดไป1 2 3ไป โอ้ top speed คันนี้ดีจริงนะครับไอ้เชี่ยไม่แข่งกับกูเป็นสอนทะเลทรายนู่นอ่ะ ปิดเพลงกันเชี่ยไว้รุ่นเลย เฮ้ยเชี่ยอันนี้ไม่ยุบได้นะครับ โอ้โหแล้วมึงดู top speed ดิเชี่ย โอ้ยเชี่ย กูบอกเลยโคตรแรงอ่ะคันเนี้ย400 บาทนี่ถือว่าคุ้มมากนะครับดูเชี่ยนั้นไอ้เชี่ยนั้นทำทรงจะแซงนะสภาพเน่าไอ้เชี่ยโอ้โหรถกูแรงกว่าเยอะกูบอกเลยรถกูแรงกว่าเยอะ ยาวครับยาวเฮ้ยอย่าชนแล้วกันล่ะ ลูกพ่อนะครับคันนี้เป็น GTR 35 นะครับ top speed 260 นะครับทุกคน